คุณอังครับ ผมมั่นใจในสินค้าของผมมากเลยนะครับ ผมว่าถ้าเราร่วมลงทุนกัน ธุรกิจของเราจะไปได้ไกลแน่นอนเลยครับ
ดีเลยครับ
กินก่อนเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณอัง
มีอะไรเหรอครับ
คุณดูนี่สิครับ อี เส้นผม
มันก็แค่เส้นผมเส้นเดียว ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับ น้อง น้อง มานี่สิ
คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
มีอะไรงั้นเหรอ แกลองแหกตาดูสินี่มันอะไร
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูให้พ่อครัวทำให้ใหม่อีกจานนึงนะคะ
เดี๋ยว วางจานลงก่อน จะไปทำให้ใหม่งั้นเหรอ เดี๋ยวแก ก็คงยกจานนี้ออกไป แล้วก็ไปเอาเส้นผมออก แล้วก็มาเสิร์ฟฉันใหม่อีกทีหนึ่งสินะ กูรู้ทันหรอกนะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ทางร้านเราไม่มีทางทำแบบนั้นกับลูกค้าแน่นอนค่ะ งั้นจานนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปทำอาหารจานใหม่ให้นะคะ
เดี๋ยว จะไปทำอาหารจานใหม่งั้นเหรอ กูจะบอกนะ วันนี้กูไม่มีอารมณ์กินอาหารแล้ว
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวหนูแถมอาหารเพิ่มให้คุณลูกค้าอีกสองอย่างแล้วกันนะคะ
แถมอาหารให้กูสองอย่างงั้นเหรอ สภาพของกูเนี่ย เหมือนคนไม่มีปัญญาจ่ายอาหารสองอย่างนั้นงั้นเหรอ กูจะบอกมึงให้นะ แค่มึงจะแถมอาหารให้กูสองอย่าง เรื่องนี้อ่ะไม่จบง่ายๆแน่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วคุณลูกค้าจะให้ทางร้านทำยังไงดีล่ะคะ
ถามกูงั้นเหรอ อืมงั้น อาหารพวกเนี้ย พวกกูกินฟรีไม่จ่ายตังค์นะ
งั้นก็ได้ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นความผิดของทางร้านที่ไม่ระวัง งั้นอาหารมื้อนี้ถือว่าหนูเลี้ยงพวกพี่แล้วกันนะคะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวกันซิ เมื่อกี้ บอกว่าจะแถมอาหารให้กูสองอย่างไม่ใช่เหรอ งั้น กูเอาปลานึ่งมะนาวตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาเผาที่หนึ่งนะเร็วๆด้วยล่ะ
อะไรนะคะ
ไปสิ ไม่ยืนทำหน้าทำตาซื่อบื้ออยู่ได้
ค่ะ
คุณนางครับ ค่อยๆกินนะครับ อาหารยังมีอีกสองอย่าง
ผมไม่กินแล้วคุณกินคนเดียวเลย
คุณนางครับ คุณจะรีบไปไหน อ๋อ เป็นเพราะคุณเห็นเส้นผมเส้นนี้ใช่ไหมครับคุณก็เลยไม่อยากกินอาหารแล้ว <laughs>
ที่ผมไม่อยากกิน ไม่ใช่เพราะผมเห็นเส้นผมเส้นนี้ แต่เพราะผมเห็นถึงสันดาน ของคนที่หน้าไม่อายอย่างคุณ ทำให้ผมกินไม่ลงต่างหากล่ะ
คุณอังครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ แล้วโปรเจกต์มูลค่าสิบกว่าล้านที่เราตกลงกันไว้ล่ะครับ คุณจะทำยังไง
ผมคิดว่าผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมไม่อยากร่วมลงทุนกับคนที่ไม่ให้เกียรติและให้อภัยคน เรื่องเล็กทำให้เป็นเรื่องใหญ่หวังแต่จะกินฟรีเอาเปรียบคนอื่นอย่างคุณ ถ้าผมลงเงินก้อนนี้ไป ก็คงจะมีแต่ขาดทุน
คุณอังครับเดี๋ยวก่อนสิครับ
น้องครับน้อง
พี่มีอะไรเหรอคะ อาหารพ่อครัวกำลังทำอยู่เลยค่ะ
ไม่ต้องทำแล้วครับ อาหารตัวนั้นราคาเท่าไหร่เหรอ
อืม ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทใช่ไหม
พี่คะไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ เรื่องวันนี้ทางร้านผิดเอง พี่ไม่ต้องจ่ายเงินหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับน้องไม่ต้องคิดมากนะ ต่อไปเวลาเข้าครัวทำอาหารก็ควรที่จะให้พนักงานเขาใส่หมวกให้เรียบร้อย ลูกค้าเขาแสดงความคิดเห็นหรือว่าติอะไรทางร้านทางร้านก็ควรที่จะนำไปพัฒนามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ส่วนอาหารที่พวกพี่สั่งพวกพี่ก็สมควรที่จะต้องจ่ายเงินอยู่แล้ว คนเราทุกคน ไม่ใช่จะหาเงินมาได้ง่ายๆ ต่อไปก็ควรที่จะระวังให้ดีนะ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ